วิธีการแก้ปัญหาส่งรูปและวิดีโอไม่ชัดใน LINE ให้เพื่อนๆนะครับลองทำตามวิธีนี้นะครับ ก็เราจะมาตั้งค่าบัญชี LINE กันก่อนเนาะให้กดไปที่แอป LINE จากนั้นนะครับกดหน้าหลักตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้กดการตั้งค่า ในหน้านี้นะครับให้เลื่อนลงมานะครับ และมากดรูปและวิดีโอแบบนี้เลย จากนั้นนะครับมันจะมีหัวข้อคุณภาพรูปที่ส่งนะครับ ตรงนี้ให้กดเข้าไป และแนะนำนะครับให้เลือกเป็นความละเอียดที่สูง ถ้าเราปรับค่าตรงนี้นะครับ ในการส่งรูปและวิดีโอในครั้งต่อไปใน LINE ของเพื่อนๆนะครับ จะมีความละเอียดที่ชัดมากขึ้น ก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการส่งเนาะให้กดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับอีกที่ และกดไปที่แชท จากนั้นให้เข้าไปที่แชทที่เราต้องการจะส่งรูปหรือว่าวิดีโอเนาะอ่าเมื่อเข้ามาที่แชทเสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่รูปภาพได้เลย จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่งนะครับ เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆมากด Original ตรงนี้เลย หรือว่าต้นฉบับนะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดปรับค่าตรงนี้นะครับสำคัญมากเลย ไฟล์รูปหรือว่าวิดีโอนะครับที่ถูกส่งไปใน LINE ที่เรากำลังจะส่งนี้นะครับ จะมีความชัดเจนเท่ากับต้นฉบับเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับส่งรูปหรือว่าวิดีโอไม่ชัดก็ลองทำตามนี้ และกดส่งแบบนี้เลย โอเคครับ ก็ส่งรูปภาพแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ